ไงฉันอารีแอนนาเรียกแค่อารีก็ได้ฉันโตมาในฟาร์มกับป้าพอลล่าเธอเป็นฝาแฝดของแม่ฉันและเลี้ยงฉันมาเพียงลำพังด้วยเหตุนั้นจึงอาจทำให้เราดูเหมือนสนิทแต่ไม่เลยอย่างแรกเราดูต่างกันสุดขั้วฉันผมแดงตาสีน้ำตาลแล้วก็ไม่ได้อยากอวดนะแต่หน้าตาค่อนข้างดีเลยอย่างที่สองถึงเธอกับแม่จะเป็นฝาแฝดกันแต่ป้าพอลล่าเกลียดแม่ฉันมากทุกครั้งที่ฉันถามเรื่องแม่เธอจะพูดอยู่แค่อย่างเดียวแม่เธอรับมือกับการเลี้ยงลูกไม่ได้บางคนก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแม่คน
แต่ทำไมแม่ไม่ต้องการหนู
บางคำถามไม่ได้มีคำตอบที่น่าฟังนะ
แล้วแม่เป็นคนยังไงแม่ผมแดงเหมือนหนูไหม
บางเรื่องก็ไม่ควรค่าแก่การเอามาพูด
รู้ไหมป้าพูดแบบนั้นไม่ได้เรื่องคำตอบไปได้ทุกครั้งหรอก
ต้องได้สิแล้วนี่ไม่มีการบ้านทำหรือไง
ทำเสร็จหมดแล้วแถมใบงานพิเศษใบหนึ่งด้วยรู้ไหมปลาหมึกมีหัวใจตั้ง3ดวงแน่พวกมันว่ายน้ำหัวใจจะหยุดเต้นไปดวงหนึ่งเพราะงั้นในทางเทคนิคแล้วการออกกำลังกายเป็นการทำให้มันเครียด
แล้วเธอก็ทำให้ฉันเครียดเหมือนกันทีนี้เลิกทำให้ฉันเสียเวลาฉันต้องไปจ่ายบิลบิลที่ไม่มีใครช่วยจ่ายบิลที่ทำให้ฉันนอนไม่หลับบิลที่มันทำให้ฉันผมร่วงอยู่แบบนี้ไง เจ้าบิลฉันเกลียดแกใช่ป้าพอลล่าอาจดูขมขื่นหน่อยๆแต่ไม่ใช่คนโหดร้ายเธอเตรียมทั้งอาหารเสื้อผ้าและคอยบอกให้ฉันทำการบ้านแต่ไม่ค่อยปล่อยให้ฉันไปไหนไกลเราอยู่นอกเมืองออกมานิดหน่อยและเนื่องจากป้าพอลล่าไม่มีเงินพอส่งฉันไปเรียนฉันเลยเรียนอยู่บ้านการเดินทางที่ใกล้ที่สุดในชีวิตฉันคือการดู vlog ท่องเที่ยวใน YouTube จินตนาการว่าตัวเองอยู่ปารีสได้นั่งรถไฟผ่านเทือกเขาเอลป์โอ้พูดถึง YouTube ทุกคนได้กดไลค์กด sub ช่อง MSA หรือยังถ้ายังก็ทำซะนะยังไงก็ตามการท่องโลกคือความฝันของฉันแต่ตอนนี้ฉันติดอยู่ในฟาร์มมีแต่ฝุ่นดินนับถอยหลังรอวันซื้อของเข้าบ้านประจำเดือนซึ่งเป็นเวลาเดียวที่ฉันจะได้เข้าเมืองครั้งหนึ่งตอนเราไปซื้อของฉันเห็นข่าวมีงานคานิวัลจัดขึ้นที่เมืองเราฉันขอป้าพอลล่าไปแต่ว่าแน่นอนเหมือนทุกครั้งเธอปฏิเสธฉันเลยแอบหนีออกไปและมันสุดยอดมากมันสว่างสดใสมีชีวิตชีวาฉันละสายตาไม่ได้เลยมันคืออิสระอย่างที่สุดที่ฉันเคยรู้สึกมาในรอบ17 ปีแล้วฉันก็ได้เจอหนุ่มน่ารักคนหนึ่งเราคุยกันหัวเราะกันฉันกำลังมีช่วงเวลาที่ดีที่สุดจนกระทั่งป้าพอลล่าปรากฏตัวออกไปให้ห่างจากเธอซะเจ้างั่งป้าพอลล่าทำอะไรนะฉันต่างหากที่ควรเป็นฝ่ายถามกล้าดียังไงถึงแอบหนีออกมาโชคดีที่มีเพื่อนบ้านเห็นไม่งั้นฉันคงไม่รู้และเด็กผู้ชายคนนี้เป็นใครเขาเป็นแฟนหนูเองเรารักกันและสักวันเราจะแต่งงานกันเขาจะพาหนูไปอยู่บ้านที่หนูไม่ต้องรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นนักโทษที่อยู่แต่ในคุกอยู่ห่างๆจากป้าไง
ผมสาบานเลย ผมเพิ่งรู้จักเธอเอง
โอ้อย่ากังวลไปที่รักเธอแค่ดูแก่เหี่ยวย่นและน่ากลัวไม่ต้องโกหกเธอหรอกเด็กผู้ชายคนนั้นตกใจดึงมือฉันออกจากแขนเขาและรีบวิ่งหนีไปป้าพอลล่าขับรถพาฉันกลับบ้านทันทีที่ไปถึงเธอก็ลงโทษกักบริเวณฉันก็ไม่ต่างอะไรหรอกเพราะฉันเหมือนถูกกักบริเวณตลอดชีวิตคืนนั้นฉันร้องไห้ซบหมอนหวังอยากมีพ่อแม่อยู่ด้วยจะได้ไม่ต้องทนใช้ชีวิตแบบนี้กับป้าพอลล่า ดูเหมือนคำอธิษฐานฉันจะแรงเป็นพิเศษ เพราะเช้าวันต่อมา ฉันอยู่ในคอกม้า ฉันเห็นรถคันหนึ่งขับเข้ามา ประตูเปิดออก ผู้หญิงคนหนึ่งลงมาจากรถ แต่งตัวเหมือนกับนางแบบ และจากนั้นเธอก็วิ่งเข้ามากอดฉัน อารีแอนนา ใช่ลูกจริงๆ ไม่คิดเลยว่าจะได้เจอลูกอีกครั้ง ขอโทษนะคะ คุณคือแม่เองลูก สมองฉันเหมือนช็อตไปเลย หัวใจแทบจะหลุดออกมาทางรองเท้า เป็นไปได้ยังไง หนูถูกบอกมาตลอดว่าแม่เป็นนางร้าย เห็นแก่ตัวที่ทอดทิ้งหนู แม่ไม่เคยทอดทิ้งลูกเลย แค่ติดอยู่ที่ไหนสักแห่งเลยไม่ได้มาหาลูกไวกว่านี้ แต่นี่คือแม่แท้ๆของลูก จากนั้นเธอหยิบแฟ้มเอกสารออกมา มีรูปถ่ายหลายใบและสูติบัตรที่มีชื่อฉัน อารีแอนนา มารีแคมเบล ฉันกำลังยืนงงอยู่ในตอนที่รถกระบะของป้าพอลล่าขับเข้ามา พอเธอเห็นผู้หญิงคนนั้นเข้า ก็แทบคลั่ง เธอมาทำอะไรที่นี่เซรีน่า เธอต้องไปซะ เดี๋ยวนี้ ป้าพอลล่า ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงบอกว่าเธอคือแม่หนูล่ะ ลูกรัก เพราะนี่คือแม่แท้ๆของลูก บอกเธอสิพอลล่า ว่าเมื่อหลายปีก่อน เธอใส่ร้ายฉันในคดีที่ฉันไม่ได้ก่อ แล้วจึงขโมยลูกฉันและหนีไป เซรีน่าเล่าว่าเธอกับป้าพอลล่าโตมาในบ้านอุปถัมภ์ก่อนจะเริ่มเข้าทำงานในตระกูลแคมเบลผู้มั่งคั่งขณะที่อายุยังน้อย พ่อของลูกเจมส์แคมเบลเขารักแม่ แต่พอลล่าก็มีใจให้กับเขา หลังจากแม่แต่งงานและมีลูก แม่หวังว่าเธอจะตัดใจแต่เธอกลับขมขื่นกว่าเดิม หยุดโกหกนะ เจมส์กับฉันเป็นแค่เพื่อนกัน หลอกตัวเองต่อไปเถอะ เธอน่ะรักเขา นั่นแหละเหตุผลที่เธอหักหลังฉัน เธอทำให้เจมส์เชื่อว่าฉันขโมยเงินบริษัท จนฉันถูกจับเข้าคุก วันที่ฉันถูกพาตัวไป เจมส์ประสบอุบัติเหตุ เพราะแบบนั้นฉันสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งเดียวที่ฉันเหลืออยู่ คือลูกอารี แต่ลูกคือทายาทคนสุดท้ายของตระกูลแคมเบล และพอลล่าก็รู้ เลยพาลูกมาที่นี่ที่ซึ่งจะไม่มีใครหาลูกเจอ แม่พยายามติดต่อพอลล่าหลังจากออกจากคุก แต่เธอเอาแต่บ่ายเบี่ยง แม่เลยต้องจ้างนักสืบเอกชน ให้ตามหาลูก ฉันหลบเลี่ยงเธอ เพราะเธอมันชั่ว น่าขยะแขยง อารี ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนดีหรอก หล่อนหลอกใช้พ่อเธอ และต่อจากเขา ฉันไม่อาจปล่อยให้หล่อนมาทำร้ายเธอด้วย เพราะแบบนั้นฉันเลยพามาที่นี่
งั้นนี่แม่หนูจริงๆเหรอ
ใช่ แล้วป้าก็รู้ว่าเธอตามหาหนูอยู่ แต่ไม่เคยบอกหนูเลยเนี่ยนะ ฉันพยายามปกป้องเธอนะ
จากอะไร
จากการรู้ว่าแม่แท้ๆกำลังตามหาหนูอยู่นะเหรอ ไม่ได้ปกป้องเลย ป้าพอลล่า ป้าขังหนูไว้ต่างหาก หนูถามหาคำตอบมาตลอด แล้วป้าก็เอาแต่โกหกซ้ำแล้วซ้ำเล่าพอกันที่ หนูไปละ อย่าไปเลยนะ นี่บ้านของเธอ ทุกอย่างที่เธอรู้จักอยู่ที่นี่
งั้นเหรอ
งั้นทั้งหมดที่หนูรู้จักก็คือรีดนมกับทำความสะอาดคอกม้างั้นสิ หนูยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าใช้ชีวิตยังไงป้าพอลล่า ป้าไม่เคยปล่อยให้หนูเติบโตเหมือนวัยรุ่นปกติเลย เธอมันเด็กเอาแต่ใจ อารีแอนนา ฉันเลี้ยงเธอมา แล้วเธอจะทิ้งฉันไปแบบนี้น่ะเหรอ แล้วคิดเหรอว่าผู้หญิงคนนั้นจะทำอะไรให้มันดีขึ้น ผู้หญิงคนนั้นจะทิ้งเธอทันทีที่เธอหมดประโยชน์ เรื่องนั้นหนูต้องไปพิสูจน์เอง ป้าพอลล่ายังคงตะโกนใส่ฉันว่ากำลังทำผิดมหันต์ที่เชื่อเซรีน่าแต่ฉันไม่สนใจเธอมีเวลา 18 ปีที่จะบอกความจริงกับฉันแต่เธอเลือกที่จะโกหกเพราะงั้นตอนนี้ฉันจะทำสิ่งที่ฉันคิดว่าถูกต้องแม่กับฉันเดินทางไปถึงแคลิฟอร์เนียและเมื่อฉันเห็นขนาดคฤหาสน์ของแม่ ฉันก็ตะลึงไปเลยห้องนอนของฉันใหญ่กว่าพื้นที่ทั้งฟาร์มที่เคยอยู่ซะอีกและเตียงก็นุ่มมากราวกับได้นอนอยู่บนปุยเมฆแต่ทุกอย่างมันดูเกินจริงไปสมองฉันมันไม่ยอมหยุดคิด และฉันก็นอนไม่หลับฉันเลยตัดสินใจออกสำรวจบ้านขณะเดินไปตามโถงทางเดินฉันเห็นบันไดลงไปชั้นใต้ดินและด้านล่างสุดมีประตูไม้บานใหญ่อยู่ฉันเอื้อมมือไปลองขยับด้ามจับประตูแต่มันล็อกอารีเอนนาลูกทำอะไรนะฉันหันไปข้างหลังเห็นเซรีน่ายืนมองอย่างระแวดระวังจากเงามืดหนูนอนไม่หลับห้องนี้มีอะไรเหรออ๋อพอดีห้องนั้นกำลังปรับปรุงปัญหาแมลงระบาดนะแต่ลูกกล้าหาญมากเลยนะที่มาเดินเล่นในห้องใต้ดินในเวลานี้เผื่อแม่ลืมหนูเคยอยู่ในฟาร์มเลยได้เจออะไรน่าขนลุกมาเยอะว่าแต่แม่มาทำอะไรที่นี่ล่ะแม่เห็นลูกลงมาเลยว่าจะมาเตือนนะสิเธอยิ้มแล้วค่อยๆพาฉันกลับไปที่ห้องมาเถอะแม่จะกล่อมลูกนอนเหมือนตอนลูกยังเด็กๆเซรีน่าร้องเพลงกล่อมเด็กได้น่ารักมากและฉันก็จำไม่ได้เลยว่าหลับไปตอนไหนเช้าวันต่อมาฉันตื่นขึ้นมาเจอเหล่าคนรับใช้ยืนเรียงแถวอยู่หน้าประตูห้อง
อาหารเช้าวันนี้เราได้เตรียมวัฟเฟิลสีทองโรยผง glitter กินได้ผลไม้เมืองร้อน 12 ชนิด และสมูทตี้จากกรีกโยเกิร์ตชั้นเลิศเลยครับ
ขออนุญาตตัดเล็บให้นะคุณผู้หญิง เล็บค่อนข้างสกปรกหรือกันคิ้วสักหน่อยดี อุ๊ย แบบนี้ต้องทำเล็บเท้าเพิ่มด้วยแล้วล่ะ
อาบน้ำหน่อยไหมครับคุณผู้หญิง รับเป็นกลิ่นลาเวนเดอร์หรือเลมอนกลาสดีครับ
ต่างกันยังไงเหรอ
ตัวหนึ่งจะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลาย เหมือนลอยอยู่บนก้อนเมฆ อีกตัวหนึ่งจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่น เหมือนดอกบัวสายที่กำลังเบ่งบาน
ฉันขอแค่ให้ตัวสะอาดก็พอ
ได้ครับคุณผู้หญิง อยากแต่งตัวเป็นหงส์ในชุดสีขาวชุดนี้ หรือเป็นนกพิราบในชุดสีชมพูนี้ดีล่ะ
ทั้งวันนั้นมันช่างแสนวิเศษฉันหลงรักความหรูหราพวกนี้ทั้งหมดเลยป้าพอลล่าพยายามโทรมาหาฉันหลายครั้งแต่ฉันไม่รับสายฉันยุ่งกับการพูดคุยกับแม่แล้วเรื่องชีวิตฉันและความฝันที่อยากท่องโลกในสักวันโอ้ลูกรักแม่ก็ชอบเดินทางเหมือนกันตอนอายุเท่าหนูแต่การเก็บเงินมันยากมากแม่คิดว่าจะได้เห็นโลกกว้างกับพ่อหนูแต่ทุกอย่างก็ไม่เป็นอย่างที่คิดไว้แต่ตอนนี้แม่มีลูกแล้วแม่จะพาลูกไปทุกที่ที่อยากไปมันโคตรรู้สึกดีเลยที่มีใครสักคนฟังฉันจริงๆเพราะแบบนั้นเมื่อแม่บอกว่าอยากจัดงานเลี้ยงต้อนรับเพื่อฉลองการมาถึงของฉันฉันก็ตอบตกลงทันทีแต่คืนวันงานขาฉันมันสั่นไปหมดฉันไม่เคยอยู่ท่ามกลางคนเยอะขนาดนี้มาก่อนแล้วมันทำให้ฉันประหม่าสุดๆเลยฉันเลยแอบออกไปที่สวนเพื่อสูดอากาศแล้วก็เห็นพุ่มไม้ขยับและเด็กผู้ชายวัยเดียวกับฉันกำลังยัดกุ้งเข้าปากเขาตกใจเมื่อเห็นฉันและปากุ้งใส่หน้าฉันทันที
นี่พวกทำอะไรของนายเนี่ย
โทษที ฉันนึกว่าเธอเป็นยามหรือว่าอะไรสักอย่างอะ
ถ้าฉันเป็นล่ะ นายจะทำให้ฉันตาบอดด้วยกุ้งลื่นๆเนี่ยนะ
ฉันไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้นนะ ก็แค่พยายามหาอะไรกินซะหน่อย ค็อกเทลกุ้งนี่ห่วยเป็นบ้า ถ้าจะว่าไปไม่รู้เจ้าภาพคิดอะไรอยู่
เจ้าภาพคือแม่ฉันเอง
จริงดิ โทษทีโทษที นี่ได้โปรดอย่าบอกแม่เธอว่าฉันขโมยอาหารเลยนะ ฉันก็แค่หิวจริงๆ ฉันไปเรียนมาทั้งวัน ต่อด้วยงานที่คาเฟ่ แล้วก็ต้องรีบมาทำงานในปาร์ตี้ที่นี่อีก ไงก็เถอะ ฉันลีโอนะ
ลีโอบอกว่าเขาเป็นหนึ่งในพนักงานเสิร์ฟของงานนี้ และแม่กับน้องสาวเขาทำงานเป็นแม่บ้านที่บ้านเรา เราคุยกันไปเรื่อยๆ สุดท้ายฉันก็เล่าทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองให้ฟัง
โอ้ว้าว หนักหนาเอาเรื่อง งั้นตอนนี้เธอก็ได้อยู่กับแม่แท้ๆแล้วสินะ
ก็คิดไว้แบบนั้นอย่างน้อยทางนี้ก็มีโอกาสใช้ชีวิตจริงๆสักที
ใช่ แล้วก็ได้กินกุ้งห่วยๆพวกนี้ด้วย
ห่วยสุดๆเลยละเราหัวเราะเล่นมุกไร้สาระกันไปเรื่อยจนแม่เรียกให้ฉันกลับไปข้างในหลังจากคืนนั้นลีโอก็เริ่มแวะมาหาฉันบ่อยขึ้นและไม่นานเขาก็กลายเป็นเพื่อนคนแรกของฉันจริงๆเพราะงั้นเมื่อสัปดาห์ถัดไปฉันต้องไปเรียนฉันก็ประหม่าจนสติเกือบหลุดฉันเลยขอให้เขาไปเป็นเพื่อนเพื่อเป็นที่พึ่งทางใจฉันรู้สึกอยากกับจะอ้วกเลยขอร้องลาไปกับฉันหน่อย
ฉันก็อยากให้แม่ฉันหาเงินได้เยอะแบบนี้บ้าง แต่น่าเศร้าที่ฉันจน แล้วก็สายแล้วต้องรีบไปโรงเรียนรัฐ เธอจะผ่านไปได้ด้วยดีก็แค่จ้องเพดานไว้ถ้ารู้สึกอยากอ้วก
แล้วเขาก็กอดฉันแบบรีบๆและจากไปฉันเดินไปทางอาคารเรียนแบบหลงๆงงๆและเผลอเลี้ยวผิดทางไปโผล่กลางสนามฟุตบอลทันใดนั้นลูกฟุตบอลก็พุ่งตรงมาที่หน้าแต่มีมือนึงยื่นมาคว้ามันไว้ทันห่างจากหน้าฉันเพียงไม่กี่นิ้ว
จะไปไหนก็ระวังหน่อยล่ะเจ้าหญิง
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวเธอคือเรียนาใช่ไหม ฉันเห็นรูปเธอกับพ่อฉันเขาไปงานเลี้ยงเธอมาน่ะ ฉันก็ว่าจะไปแต่ติดค่าตัวทีมฟุตบอล ฉันก็เลยไปกินข้าวไปด้วยกันไหม
ระหว่างที่ลูคัสกับฉันกำลังเดินไปที่โรงอาหารฉันสังเกตเห็นสาวๆหลายคนยิ้มให้เขาพวกเด็กผู้ชายก็เข้ามาไฮไฟกับเขาแม้แต่ผอ.โรงเรียนก็หยุดหัวเราะไม่ได้ตอนที่คุยด้วยกันเห็นได้ชัดเลยว่าเขาเป็นคนดังและเพราะฉันเดินอยู่กับเขาสายตาหลายคู่ก็หันมามองฉันด้วยซึ่งฉันไม่ว่าอะไรฉันโหยหาประสบการณ์มัธยมปลายจริงๆและตอนนี้ฉันก็ได้สัมผัสมันแล้วฉันได้เพื่อนเพียบในวันแรกแถมยังถูกชวนไปหลายๆปาร์ตี้แม่ตื่นเต้นมากตอนที่ฉันเล่าให้ฟังลูคัสเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมเลยล่ะแม่ดีใจจริงๆที่พวกลูกเข้ากันได้โอ้พูดเกินไปแล้วแม่หนูก็แค่เพิ่งทำความรู้จักเขาเองแน่ล่ะลูกรักแต่เขามีเสน่ห์นะไม่นานหรอกลูกก็จะตกหลุมรักเขาโอ้แม่ตื่นเต้นจริงๆเอาล่ะมันแปลกๆแฮะทำไมแม่ถึงพยายามจับคู่ฉันกับลูคัสแน่นอนว่าเขาเป็นคนดีแต่เขาไม่ใช่สเปคฉันเลยลีโอต่างหากล่ะสเปคฉันเลยและยิ่งเราใช้เวลาด้วยกันมากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกผูกพันมากเท่านั้นเขาเป็นคนเดียวที่ฉันทำตัวประหลาดได้เต็มที่เมื่ออยู่ด้วยกันอย่างตอนที่เราแข่งเรือกันอย่างจริงจังหลังที่ซัดน้ำอัดลมไปหลายกระป๋องนะ
โอเค อันนั้นฉันให้สัก 8.5
ขอร้องเถอะฉันเคยเห็นยายแก่เขาเรอกันดังๆหลังดื่มชาดูไว้ซะนะ
ว้าว สมเป็นกุลสตรีจริงๆ แม่เธอจะต้องภูมิใจ
คำพูดนั่นประชดฉันเหรอ
รู้ได้จากอะไรเนี่ย
ไม่รู้สิ การกระตุกของตาหรือไม่ก็รอยยิ้มนานมั้ง
มันทำไมเหรอ
คือนายกำลังทำงี้ ยิ้มแค่มุมปากข้างเดียว เหมือนเพิ่งปล่อยมุกที่ฮาที่สุดในโลก และกำลังรอเสียงปรบมือนะสิ
รู้ไหมจากทุกคำสารภาพของสาวๆ ที่เคยตกหลุมรักฉันมาทั้งหมด สิ่งนั้นแหละอันดับหนึ่งเลยนะจะบอกให้
แต่ฉันไม่ได้หลงรักนายหรอกนะ
ดูรอยยิ้มฉันไว้สิ เดี๋ยวก็โดนตกเองละ
ลีโอโน้มตัวเข้ามาและวินาทีนั้นฉันคิดว่าเขาจะจูบฉัน แต่เขากลับเอื้อมมือมาดึงใบไม้ออกจากผมฉันแทน ฉันยังหายใจไม่ทั่วท้องดี โทรศัพท์เขาก็ดังขึ้น
แม่ฉันให้ไปธุระนิดหน่อย ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ
ลีโอจากไป ฉันเดินกลับบ้านด้วยหัวใจพองโต จนแทบไม่ทันสังเกตว่าแม่กำลังนั่งจ้องฉันเขม็งอยู่บนโซฟา
อะไรนะ
โอ้พระเจ้า แม่ทำหนูตกใจหมดเลย
ลูกไปทำอะไรกับเด็กผู้ชายนั่นมา
โอ้ลีโอน่ะเหรอ เขาเป็นเพื่อน
มันดูเกินกว่าเพื่อนนะแม่ว่า และวันนี้ลูกควรจะอยู่กับลูคัสไม่ใช่หรือไง
โอ้จริงสิ ลูคัสขอให้หนูช่วยเลือกชุดวันเกิดให้กับเขา หนูลืมไปซะสนิทเลย ใช่ มันหายไปจากสมอง แต่หนูมั่นใจเลยว่าเขามีเพื่อนๆอีกเป็น10ที่ช้อปปิ้งกับเขา
ลูกต้องโทรหาเขาและขอโทษ และบอกว่าจะชดเชยให้เขาด้วยการเป็นคู่เดทเข้าในปาร์ตี้วันเกิดพรุ่งนี้
ไม่อะหนูไม่ทำหรอก เพราะหนูไม่ได้สนใจเขาแบบนั้น
แล้วใครล่ะที่ลูกสนใจ ไอ้หนูข้างถนนนั่นน่ะเหรอ ลูคัสน่ะสำคัญกว่าเยอะ พ่อของเขาลงทุนก้อนใหญ่ในบริษัทแม่ และแม่ไม่อยากทำให้เขาไม่พอใจ แม่ให้ชีวิตแบบนี้กับลูกถึงเวลาที่ลูกต้องเรียนรู้บ้าง ว่าต้องทำยังไง โทรหาเขาซะไม่งั้นแม่จะไล่เด็กคนนั้นออก
จากนั้นแม่ก็หันหลังเดินจากไป ฉันอยากตะโกนบอกแม่ว่าแม่ไม่มีสิทธิ์มาบงการฉันแบบนี้ แต่ฉันเลือกที่จะรอให้ถึงตอนเช้า เมื่ออารมณ์เย็นลงแล้ว แต่พอวันถัดมาฉันก็ตื่นเพราะเสียงแม่เคาะประตูห้องฉัน
อาริอานาตื่นหรือยัง
เอาอะไรอีกล่ะแม่
แม่ขอโทษ แม่ไม่ควรตะคอกใส่ แค่ตอนนี้ทุกอย่างมันต่างออกไป ลูกเป็นคนรวยแล้ว และไม่ว่าจะชอบหรือไม่ ลูกไม่ควรให้ใครเห็นว่าไปคบกับคนอย่างลีโอ แม่รู้ว่ามันเข้าใจยาก โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับชีวิตที่ลูกโตมา แต่สังคมชั้นสูงมีกฎของมัน และพวกเราทั้งหมดก็ต้องทำตาม แม่แค่อยากให้ลูกได้รับสิ่งที่ดี
แม่ก็เลยเอาเพื่อนหนูมาขู่หนูงั้นเหรอ
แม่ไม่ได้ตั้งใจ แค่โมโหนะ ทีนี้ช่วยลืมมันไปเถอะ โฟกัสที่ชุดนี้ดีกว่างานวันเกิดของลูคัส
ฉันไม่อยากไป แต่แม่ดูสำนึกผิดจริงๆ ฉันก็เลยไม่โวยวายและยอมไป พอแม่ออกไป ฉันโทรหาลีโอถามเขาว่าว่างมาเจอกันไหม แต่เขาไม่รับสาย จากนั้นฉันก็ยุ่งอยู่กับการเตรียมตัว ฉันไปถึงงานเลี้ยง และลูคัสก็มาต้อนรับฉันทันทีที่ประตูใหญ่
คุณเซรีน่าสวยบาดใจเหมือนเคยเลยนะครับส่วนนี้ก็สาวที่เพิ่งเทฉันมานี่เอง ไม่เป็นไรหรอกฉันชอบผู้หญิงที่เล่นตัวนิดๆน่าตื่นเต้นดีอะมาเถอะ
และก่อนที่ฉันจะทันได้ต่อต้าน เขาก็คว้าแขนฉัน แล้วพาไปหาเพื่อนๆเขา บางคนฉันจำได้จากที่โรงเรียน บางคนฉันไม่รู้จัก และลูคัสก็แนะนำฉันได้แย่ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ทุกคนนี่อาริอาน่าแบบเธอเคยอยู่ในยุ้งฉางน่ะ
แบบอยู่กับพวกวัวอะไรแบบนั้นน่ะเหรอ
แล้วก็พวกม้าพวกไก่มีไก่ไหมนะ
ฉันว่า
โอ้และเธอก็จนมากด้วยเธอต้องอยู่กับป้ากลางป่าเขาที่ไหนก็ไม่รู้และรู้ไหมเธอไม่เคยไปโรงเรียนมาก่อนเลยน่าอนาถสุด
มันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
ๆงั้นเหรอแม่เธอบอกเธอเกลียดสุดๆที่ป้าของเธอบังคับให้ถูพื้นขังเธอไว้ในห้องแถมบางทีก็ไม่ได้อาบน้ำเป็นวันๆด้วย
โอ้น่าสงสารจังเพราะกันสินะผมเธอถึงได้เป็นแบบนั้นแบบไหนอะแบบกองฟางหรือหญ้าแห้งๆที่วัวกินเพื่อนๆของลูคัสเริ่มหัวเราะคิกคักและฉันรู้สึกเลือดขึ้นหน้าขึ้นมาทันทีอย่างน้อยฉันก็ยังมีมารยาทนะซึ่งดูเหมือนว่าเงินจะซื้อไม่ได้ซะด้วยสิเธอว่าอะไรนะก็อย่างที่ได้ยินและจากนั้นฉันก็หันหลังเดินจากไปแต่ลูคัสตามมา
เธอพูดกับเพื่อนฉันแบบนั้นไม่ได้นะ
แล้วที่เธอพูดกับฉันนั่นล่ะนายไม่มีสิทธิ์เอาอดีตของฉันมาพูดแบบนั้นลูคัสป้าฉันอาจจะไม่ได้ดีเลิศแต่เธอเลี้ยงฉันมาอย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้
โอ้ใจเย็นก่อนก็แค่มุกขำๆนะก็แค่หัวเราะแล้วปล่อยผ่านไปสิ
ฮ่าฮ่าทีนี้ก็ถอยไปให้พ้นทางแล้วฉันพุ่งออกจากบ้านเขาโดยไม่หันกลับไปมองฉันอยากโทรหาลีโอแต่มือถือฉันแบตหมดเลยเก็บเข้าที่เดิมแล้วมองหาแท็กซี่แต่จู่ๆฉันก็รู้สึกเหมือนมีเงาตามหลังมาโผล่หน้าออกมาซะไอ้กุ้ยฉันตั้งท่าเตรียมง้างหมัดแล้วเงานั่นก็ขยับและลีโอก็เดินออกมาในชุดฮอทดอกลีโอนายทำอะไรของนายเนี่ย
โทษที ฉันไปที่บ้านเธอแต่เห็นเธอออกมาแล้ว ฉันก็เลยตามหาน่ะ
แล้วทำไมนายแต่งตัวแบบนั้นล่ะ
ฉันเสี่ยงให้แม่เธอเห็นไม่ได้ และนี่คือชุดปลอมตัวชุดเดียวที่ฉันมี ที่จริงมีชุดบัคส์บันนี่ด้วย แต่ฉันเลือกอันนี้ ไงก็เธอคุยกันหน่อย
ลีโอบอกฉันว่าเมื่อคืนแม่ของฉันไล่แม่กับน้องสาวเขาออกจากงานและขู่จะส่งพวกเขากลับประเทศถ้าเขายังไม่เลิกติดต่อฉัน
แม่ฉันมาจากเซอร์เบีย เราย้ายมาที่นี่ก็เพราะพ่อฉัน สรุปสั้นๆ คือเขาเป็นคนไม่เอาไหน แต่จะกลับไปก็ไม่ได้ เราก็เลยต้องย้ายออกมา และตอนนี้เรากำลังจะย้ายไปอีกเมืองคืนนี้
อะไรนะแม่สัญญากับฉันแล้วว่าจะไม่ไล่พวกนายออกถ้าฉันไปงานวันเกิดลูคัสแล้วทำไมแม่ทำแบบนี้ล่ะ
ฉันก็ไม่รู้ อีกอย่างเมื่อคืนฉันกลับไปที่บ้านเธอเพื่อรับเงินเดือนของแม่ แล้วก็ได้ยินเซรีน่าคุยกับใครบางคนเรื่องกองทุนมรดกในชื่อของเธอน่ะอารี ฉันก็ไม่ได้ยินทั้งหมดหรอก แต่ก็ได้ยินคำหนึ่งชัดเจนน่ะ
แต่แม่ไม่เคยพูดเรื่องกองทุนมรดกกับฉันเลยนะ
บางทีแม่เธออาจไม่อยากให้เธอรู้ ฉันรู้สึกว่าหล่อนไม่ชอบมาพากล
ป้าพอลล่าเคยเตือนฉันแล้วเธอบอกว่าแม่ฉันไว้ใจไม่ได้แต่ฉันไม่ฟังเธอเลยฉันนี่มันโง่จริงๆ
เฮ้ย เธอแค่พยายามตามหาครอบครัวเธอ ไม่ใช่ความผิดเธอหรอก
ฉันร้องไห้เหมือนเด็กๆขณะที่ลีโอดึงฉันเข้าไปกอดเขาอยู่ใกล้มากจนรู้สึกถึงเสียงหัวใจของเขาที่แนบอยู่กับแก้มแต่เขาผละออก
ฉันก็อยากมีเวลามากกว่านี้นะอารี แต่ต้องไปแล้ว
ลีโอฉันก่อนที่ฉันจะพูดจบเขาก็เดินจากไปแล้วฉันทั้งโกรธสับสนและใจสลายทันทีที่กลับถึงบ้านฉันโทรหาคนคนเดียวที่ไม่คิดเลยว่าจะหันกลับไปหาอีกครั้งหนึ่งป้าพอลล่าแต่เธอไม่รับสายฉันส่งทั้งข้อความและฝากข้อความเสียงไว้แต่เวลาผ่านไปทั้งวันเธอก็ไม่ติดต่อกลับมาในเมื่อไม่มีใครช่วยได้ฉันเลยต้องหาคำตอบด้วยตัวเองว่าแม่กำลังทำอะไรแต่ฉันไม่รู้เลยว่าจะเริ่มจากตรงไหน สิ่งเดียวที่ฉันรู้คือแม่ห่วงห้องของตัวเองเป็นพิเศษ เพราะงั้นในวันนั้นตอนแม่ออกไปประชุม ฉันเลยเริ่มจากตรงนั้น ฉันรื้อค้นของในห้องแม่ และเมื่อก้มลงไปก็เห็นกระเป๋าใบหนึ่งอยู่ใต้เตียง ฉันเปิดมันออกมา ข้างในมีบัตรประชาชนปลอม หนังสือเดินทางปลอมและกุญแจเก่าๆ ฉันหยิบกุญแจใส่กระเป๋าและกำลังจะออกไป แต่แล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินมาตามทางเดิน ฉันรีบกลับตัวเพื่อจะหนี แต่เท้าฉันดันไปเกี่ยวเข้ากับขอบเตียงจนล้มลง จากนั้นแม่ก็เดินเข้ามา อาริแอนนา ลูกเข้าไปทำอะไรใต้เตียงแม่ คือหนูแค่มาเช็คโครงสร้างไม้เฉยๆนะ รู้ไหมป้าพอลล่าบอกอยู่เสมอว่ารากฐานของบ้านเริ่มจากคานที่แข็งแรง หนูคิดว่าจะทำเซอร์ไพรส์แม่ด้วยการขัดมันให้เงาวับ เป็นการขอบคุณแม่นะ เพราะหนูซาบซึ้งมากที่แม่ตามหาหนูจนเจอแม่ค่ะ หนูรักแม่มากๆเลย จากนั้นฉันก็จุ๊บแม่กอดแม่ แล้วรีบออกมาก่อนที่แม่จะถาม คืนนั้นฉันเอาแต่คิดเรื่องกุญแจนั่น มันจะพาฉันไปไหน แล้วทำไมต้องซ่อนไว้ใต้เตียง และแล้วฉันก็นึกออก ประตูที่ล็อกอยู่ที่ห้องใต้ดินไง เซรีน่าดูท่าทางแปลกๆ ตอนที่จับได้ว่าฉันอยู่แถวนั้น ฉันต้องลองดู ฉันจึงลุกจากเตียง แอบลงไปข้างล่าง เสียบกุญแจเข้ากับกลอน หมุนมันแล้วก็มีเสียงคลิก ห้องนั้นค่อนข้างมืด แต่พอฉันเปิดไฟ ฉันก็นิ่งไปเลย มีผู้ชายนอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล รายล้อมด้วยสายยั้วเยี้ยและพวกเครื่องมือแพทย์ ฉันก้าวเข้าไปใกล้อีกนิดเพื่อดูหน้าเขา แล้วจู่ๆก็รู้สึกว่ามีมือใครมาปิดปากฉันไว้ และทุกอย่างก็มืดลง พอฉันตื่นขึ้น ฉันนั่งอยู่บนเก้าอี้ โดยมีเซรีน่า ลูคัส และพ่อของเขายืนอยู่ตรงหน้า ฉันเตือนเธอแล้วให้อยู่ห่างจากห้องนี้อารีเอนนา ดูสิเธอทำอะไรลงไป ปล่อยหนูออกไปเดี๋ยวนี้โธ่แต่คงไม่ได้หรอก ถ้าเธอไป ฉันจะสูญเสียสิ่งเดียวที่ฉันต้องการจากเธอ กองทุนมรดก กองทุนมรดกอะไร กองทุนที่พ่อของเธอจัดตั้งไว้ในชื่อของเธอก่อนเกิดอุบัติเหตุ นั่นคือตอนที่เซรีน่าบอกฉันว่าชายที่นอนอยู่บนเตียงนั่นคือพ่อของฉัน เจมส์แคมเบล และเขาอยู่ในอาการโคม่า เขาคือพ่อหนูเหรอ นายบอกว่าเขาตายไปแล้ว ฉันโกหก เขาอยู่ในคลินิกส่วนตัวต่างประเทศหลายปี เราเพิ่งย้ายเข้ามาที่นี่เมื่อเดือนที่แล้วเพราะค่ารักษามันแพงเกิน แต่เขาก็แทบจะเป็นผักอยู่แล้วนั่นน่ะ แม่พูดถึงสามีตัวเองแบบนั้นได้ยังไง มีหัวใจอยู่หรือเปล่า แล้วฉันต้องมีหัวใจไปทำไมในเมื่อไม่มีใครแคร์ฉันเลย ฉันโตมากับพี่สาวที่เกลียดฉัน แต่งงานกับผู้ชายที่ส่งฉันเข้าคุก เพียงเพราะฉันขโมยเงินไม่กี่เหรียญจากบริษัทของเขา ทั้งที่เขาเป็นมหาเศรษฐี เขาปล่อยผ่านไปก็ได้แต่ไม่ แถมยังโอนทรัพย์สินทุกอย่างเป็นชื่อเธอ เพราะเธอคือลูกสายเลือดเขา หนูก็เป็นสายเลือดของแม่เหมือนกันนะ โอ้เปล่าเลยที่รัก เธอเป็นแค่ลูกของเจมส์กับสาวใช้สกปรกคนหนึ่ง เราต้องปิดบังเรื่องชู้สาวนี้เอาไว้ เพราะถ้าเป็นข่าวฉาวทุกอย่างจะพัง แม้แต่พอลล่ายังไม่รู้ อะไรนะ งั้นคุณก็ไม่ใช่แม่หนูน่ะสิ ที่คุณพูดมามีอะไรบ้างไหมที่ไม่ใช่เรื่องโกหก ไม่ แต่ฉันยอมรับเธอกับเจมส์นะ เขาเองก็รักเธอมาก ฉันรู้มาตลอดว่าฉันเป็นรองเธอเสมอ และเจมส์ก็ไม่เคยจะซื่อสัตย์ เขาสามารถทิ้งฉันไปหาผู้หญิงคนไหนก็ได้ ฉันเลยต้องทำเพื่อตัวเอง ฉันจึงเริ่มยักยอกเงินธุรกิจเขา แต่พอลล่ารู้เข้าและเอาไปฟ้องเขา เขาเลยส่งฉันไปนอนในคุก15 ปี โชคดีที่ฉันมีคนของฉันทำงานให้ อย่างพ่อของลูคัส บิงโกเขาทำงานให้เจมส์นั่นแหละ แต่เขามีแผนที่ยิ่งใหญ่กว่า เพราะหลังจากฉันเข้าคุก ฉันก็ให้เขาเข้าถึงเงินที่ซ่อนไว้ที่ต่างประเทศ เขาใช้มันจัดฉากการตายของเจมส์ติดสินบนเจ้าหน้าที่แพทย์และจัดงานศพปลอมๆขึ้นมา เพื่อปิดปากพวกทนายจอมเผือกและผู้ถือหุ้น จากนั้นเขาก็เริ่มทำธุรกิจและรอฉันออกมา แผนนั้นง่ายมาก ออกมาจากคุก หาเธอให้เจอ และทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่าง แต่พี่สาวที่รักของฉันกลับหายตัวไปพร้อมเธอ นั่นเลยทำให้ทุกอย่างช้าออกไป แล้วลูคัสล่ะ หน้าที่ของเขาคือดึงความสนใจของเธอไว้จนกว่าเธอจะอายุ 18 แต่ที่เรารู้กันผลมันออกมายังไง
ขอแก้ตัวหน่อยก็เธอมันน่าเบื่อมากเลย
ส่วนนายก็งี่เง่า นี่มันบ้าไปแล้ว ป้าพอลล่าพูดถูกเกี่ยวกับคุณ คุณมันปีศาจดีๆนี่เอง พวกคุณทุกคนเลย ก็เคยได้ยินมาเยอะแล้วล่ะ ทีนี้อีก2 วันเธอจะอายุครบ 18 และกลายเป็นเจ้าของกองทุนมรดกตามกฎหมาย แล้วเธอก็จะเซ็นโอนเงินทั้งหมดให้กับฉัน หรือไม่ก็
ก็อย่าหวังว่าจะได้จบแบบ happy ending เลย
ฮาเลลูยา จากนั้นพวกเขาก็หันหลังเดินออกไป ฉันพยายามทุกอย่างเขย่ามือจากประตู ทุบประตูกรีดร้องและร้องไห้ แต่ก็ไม่เป็นผล สุดท้าย ความเหนื่อยล้าก็ชนะ และฉันก็หมดสติเมื่อฉันลืมตาขึ้นมาอีกครั้ง ก็ปวดเนื้อปวดตัวไปหมด ฉันมองไปข้างๆ และเห็นพ่อ ซึ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ฉันจึงเดินเข้าไปนั่งลงข้างๆเขา ดีค่ะพ่อ หนูลูกสาวพ่อเอง อาริอานา หนูคิดว่าถ้าหนูได้เจอพ่อ หนูจะวิ่งเข้าไปกอด แล้วบอกพ่อว่าหนูอธิษฐานให้กับพ่อไปมากแค่ไหน หนูไม่รู้ว่าพ่อได้ยินไหม ถ้าได้ยินได้โปรด ช่วยหนูด้วย ฉันกลั้นน้ำตา มองเขา แต่เขายังนิ่งอยู่ แล้วทันใดนั้น ดวงตาเขาก็ขยับ ตอนแรกฉันนึกว่าฉันคิดไปเอง แต่แล้วดวงตาคู่นั้นก็ขยับอีก ครั้งนี้มองไปทางข้างเตียง ฉันมองตามสายตาไป และเห็นไม้หักท่อนหนึ่งอยู่ที่มุมห้อง พ่อพูดถูก หนูจะยอมแพ้ไม่ได้ หนูต้องทำให้เรื่องนี้มันถูกต้อง ฉันคว้าไม้ท่อนนั้นแล้วเริ่มทุบประตู ภาวนาให้มีใครสักคนได้ยินและลงมาตรวจดู ผ่านไปสักพักหนึ่งก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่แล้วฉันก็ได้ยินเสียงฝีเท้า ฉันจึงถอยไปหลบในเงามืดและรอ ไม่กี่อึดใจ ลูคัสก็เดินเข้ามา ว่าไงไอ้หน้าตูด ฉันฟาดเขาด้วยท่อนไม้ เขาเริ่มเซ แล้วฉันก็สับศอกเข้าที่ท้องเขาผลักเขาออก แล้ววิ่งอย่างบ้าคลั่ง ฉันเกือบจะถึงประตูหน้าแล้ว แต่เซรีน่าคว้าตัวฉันไว้ เธอนี่ไม่เคยเรียนรู้เลยสินะ ฉันสู้ ฉันเตะ แต่เซรีน่าแข็งแกร่งเกินไป และในจังหวะที่ฉันกำลังจะยอมแพ้ ประตูหน้าก็เปิดออกกว้าง ป้าพอลล่าเดินเข้ามาพร้อมกับลีโอ และตำรวจอีกหลายคน ปล่อยเธอเดี๋ยวนี้ เซรีน่าชะงัก ก่อนจะพยายามหนี แต่ตำรวจก็จับเธอไว้ได้ แล้วลากตัวเธอไป ลูคัสกับพ่อของเขาก็ถูกจับใส่กุญแจมือตามเธอไปติดๆ ป้าพอลล่าวิ่งเข้ามาคุกเข่าลงข้างๆฉัน
ขอโทษด้วยนะอารี ฉันควรจะอยู่ข้างๆเธอ
ไม่เป็นไรแล้ว ป้าก็มาแล้วนี่นา แต่หนูพยายามโทรหาป้าหลายครั้ง ป้าหายไปไหนมา
หลังจากเธอจากไปป้าก็สับสนมาก เลยขึ้นไปที่เทือกเขาหิมาลัยเพื่อทบทวนทุกอย่าง ฉันคิดว่าเธอคงไม่อยากคุยกับฉันอีก ก็เลยหายตัวไป เมื่อวานฉันเพิ่งกลับมาและเห็นสายที่ไม่ได้รับทั้งหมด ฉันโทรกลับแต่เธอไม่รับ แล้วฉันก็เห็นอีเมลของลีโอ เลยรีบมาที่นี่ทันที
ฉันพยายามติดต่อป้าพอลล่าเพื่อบอกทุกอย่างที่เรารู้เกี่ยวกับเซรีน่าฉันคิดว่าถ้าฉันไม่อาจอยู่เคียงข้างเธอได้อย่างน้อยก็ควรให้ความช่วยเหลือเมื่อเธอต้องการ
ขอบคุณนะ หนูไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าทุกคนไม่โผล่มา ป้าพอลล่า หนูขอโทษที่ทำตัวแย่ หนูรู้ว่าหนูทำให้ป้าเจ็บ ป้าจะกักบริเวณหนูทันทีที่กลับถึงบ้านเลยก็ได้
ไม่กักแล้วเราจะไปเที่ยวกัน และฉันสัญญาว่าจะทำตัวให้ดีกว่าเดิม จะอารมณ์ไม่ดีให้น้อยลง
พูดถึงเรื่องอารมณ์ไม่ดี หนูมีเซอร์ไพรส์ให้ด้วยแหละ ฉันพาป้าไปห้องใต้ดิน แล้วเธอก็ดีใจสุดๆ ที่เห็นว่าสามียังมีชีวิตอยู่ เธอกอดเขาไว้ และแม้ว่าพ่อจะพูดไม่ได้ แต่ฉันเห็นได้จากแววตาว่าเขามีความสุข และขณะที่เรายืนอยู่ในช่วงเวลาอันเงียบสงบนั้น ลีโอก็ดึงฉันเข้าไปกอด เป็นครั้งแรกในเวลาอันแสนนานที่ฉันรู้สึกปลอดภัย